สวัสดีครับผมสินค้าฝากมานะครับก็มาวันสองวัน <laughs> พอดียุ่งเรื่อง ขายของด้วยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดเลยครับเป็นอะไรนะครับผม ลองดูนะแต่เห็นบอกว่าเป็นสโคปนะครับผม ก็ แกะเลยเนาะเพราะเราก็จะบอกไปให้ดูไปตามนี้เลยเนาะของฝากขายจะต้องแกะเลยนะครับผม นะครับว่าดีหรือเปล่าอะไรเป็น มีปัญหาเสียหายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะเนาะถ้าก็ว่ากันนะฮะคือ กันนะฮะมียุงด้วย <laughs> ช่วงนี้ต้องระวังยุงด้วยนะฮะแกะ แกะไปเลยนะครับจะได้ไว นะครับอ่า ตึ้งนะครับโอเคนะครับมาข้างหน้ากัน นะครับเป็นสโคปนะครับผม ก็เดี๋ยวดูว่าสวยงามหรือเปล่ายี่ห้อไหนเนาะแล้วก็จำหน่ายราคาเท่าไหร่บอกไปเลยนะฮะ สนใจก็ทักมาสั่งซื้อได้นะครับผม ที่ก็หาสินค้า ใหม่ที่สภาพดีนะครับผมไม่ว่าเป็น บีบีกันหรือเป็น พวกอะไรอะไรก็ได้อยู่นะครับโอเคนะฮะ กล่อง แกะย่ำกันนะฮะ แกะอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> แต่วันนี้มีการถ่ายทำหลายอย่างนะครับผมให้นำสินค้าเยอะนะฮะ โอเคนะครับอ่านี่ฮะสวยงาม ก็แกะไปตามนี้ ทิ้งไว้ก่อนโอเคนะฮะ อันนี้ก็ โอ้เป็นของจีนอยู่นั่นฮะ ครับเปิดไปเลยเนาะ สโคปเท่าไหร่เนี่ยเก้าเท่าหรือเปล่า ประมาณ นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นงานจีนฮะ งานมาจากจีนอันนี้ก็มีขา ให้ครบหรือเปล่าดูก่อนฮะ ไปบอกราคานะฮะเนาะ ก็สภาพดี หรือว่าเป็นคล้ายๆรุ่นที่ติดกับปืนมานะฮะแบบนี้ สไตล์เดียวกันเลยนะฮะ ติดกับปืนมานะครับโอ้อันนี้มีขาเล็กให้ด้วยขาใหญ่มีสองขาด้วยถือว่าคุ้มค่านะฮะ มีเล็กกับใหญ่แล้วแต่เนาะ นะครับเดี๋ยวผมเปิด อันนี้อ๋อนี่มีอันเดียวอีกด้านไม่มี นะครับ อีกด้านไม่มีนะฮะไม่ว่ากันเนาะ อ่าก็คือเป็นการใช้งานมาแล้วเดี๋ยวผมส่องดูก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ เดินก็น่าจะเก้าเท่าไม่มันคล้ายๆรุ่น รุ่นนั่นฮะ กันนะครับผมขอดูแป๊บนึง ใช้ได้ดีกว่า ไม่แตกไม่เสียหายอะไร ก็ชัดดีนะฮะ โอเคก็ชัดดีนะไม่แตกเสียหาย มองเห็นไหมครับมีช่างก็เห็นนะ แต่ชัดมากเลย มันมีกากบาทมีอะไรด้วยครับเป็นเส้นๆ เห็นไหมครับ ก็คงครับโอเคนะก็คือราคาก็ถือว่าสภาพตามสภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ครับนี่ก็ได้ปรับได้นะฮะ นะครับ ก็คือปรับนี่หมุนด้วยไม่ต้องใช้ไอ้ไขควงปากแบนด้วยนะฮะถือว่าง่ายด้วยนะฮะปรับโอเคนะครับก็เปิดตัวไปเลยนะฮะผม ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผมนะฮะโอเคนะครับถ้าสนใจแล้วคิดว่าคุ้มค่าหรือมันเก้าเท่าเนาะสามคูณเก้านะฮะคูณสี่สิบหน้าหน้านี่สี่สิบโอเคนะครับผมถ้าสนใจสินค้าฝากขายเรื่อยจะฝากขายก็ส่งมาฝากได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็สอบถามที่ทาง ไอ ดี ไลน์ได้ครับผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายพบกับสินค้าฝากขายใหม่นะครับ